สบายดี
สบายดี
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จากฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
มื้อนี้ก็มาพ้อกับพวกน้องสองคนอีกเนาะ สาวลาวเชโนเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็พวกน้องสิมาเฮ็ดคลิป react เนาะ
โดยมื้อนี้ก็บ่มีสาวผู้พาอีกแล้วเนาะเพราะว่าอาการป่วยเพิ่นยังบ่ไคแหน่เนาะก็เลยมีแต่พวกน้องสองคนเนาะพี่
แม่น
เอฟ ซี มื้อนี้พวกน้องก็สิมาเฮ็ดคลิป react เกี่ยวกับ
รถแบบเก็บเฟืองเนาะ
อ๋อรถแบบแบบ
เก็บเฟืองเป็นก้อน
รถแบบปั่นเฟืองแบบว่ามันปั่นเฟืองแบบเก็บเฟืองคือน้องวาดว่าหั้นเนาะแบบขี่ไปก็เก็บเอาเฟืองแล้วแบบหรือว่าแนวใดเนาะน้องน้องน้ำฝนก็บ่รู้เดะเนาะเอาเป็นว่าเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งกันเลย
ไปชมกันเลย ไปกันเลย
อ่าแล้วก็
รถก็คักอีหลีเนาะพี่ เอฟซี
แม่น
โอ้โห
อืมป๊าดป๊า
สไลด์ได้ครับ
มาแบบเป็น
ดไฮโซแฮงอีหล
เป็นสองแถวเนาะพี่
ี
เอฟซี
อืมแม่นเนาะ
สไลด์ถอยหลังได้
สงสัยสิเก็บเฟืองได้หลายเนาะ
อืม
แล้วก็ยกดำได้
คักอีหลีแบบกว้างใหญ่เนาะรถก็
เดี๋ยวจะมาดูการทำงานนะครับทำงานเสร็จแล้วก็เอ่อการใส่
แม่น
แบบ
ฟางแล้วก็
หัวรถบ่เนี่ย
การเท
แม่นบ่อนคนขับอืมไฮโซแฮงอีหลีเนาะพี่
คักอีหลีเนาะแบบ
เอฟซี
คือรถคือเครื่องบินนี่คือยนต์เดะแบบ
ข้อแตกต่างครับ สุด
แม่น
อันน่ะ
ยอดสมองคนไทยครับไอเดีย
บ่อนขับยนต์หั้นเนาะ
แม่นหัวรถน่ะ
พี่เพิ่นกำลังทำการเฮ็ดหยัง
สงสัยกำลังซ่อมแปลงรถเนาะ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพาดูกันยาวๆนะครับ ระบบ
คักแฮงอีหลีเนาะ
อุปกรณ์ครับ
แม่น
ดูครับการสไลด์ครับ
ป๊า ดโต
เป็นกระบอกไฮดรอลิกใช่ไหม
แบบว่ากว้างใหญ่แฮงอีหลีเนาะ
แม่น
กระบอกไฮดรอลิกครับ
เฟืองก็ได้ก็น่าสิเอาไปแบบเฮ็ดแบบ
ก็เป็น roller ครับ เป็น roller จับ
เนาะบ่อนนั่งแบบนั่งโต๊ะนั่งตั่งบ่อนกินลิ้นหั้นเนาะแบบบ่อนนั่งลิ้น
อ่า หัว หัวเก๋งนี่
บางทีก็
สไลด์ได้ครับ
น้องวาดเห็นบางทีก็เอาไปให้งัวให้ควายเนาะ
สไลด์ออกข้างออกอะไรได้
แต่แถวบ้านน้องวาดขายแบบ
อยู่กลางได้สไลด์ได้ครับ
ขายแบบเป็นก้อนก้อนละพันกีบเนาะ
ห้าพันกีบ
เออ
แม่น
ใบครัวนี่ป๊าดคือถูกแท้
แบบน้องวาดก็เห็นผู้ใหญ่เว้าเนาะ น้องวาดก็บ่รู้คือกันเห็นแบบผู้ใหญ่เว้าแล้วก็
ป๊าด เอ้าคือถูกแท้วะ
ตำแหน่งของปากก็ยกได้เหมือนกัน
โรงงานแบบรถเก็บเฟืองแบบนี้แถวบ้านน้องวาดก็บ่มีเนาะ แบบเป็นโรงงานเอา
คือถูกแท้ก้อนละพันเนาะ
พี่ เวลาเรายกปากล่ะ
น้องวาดก็ยังคิดว่าอ้าวคือถูกแท้วะ
มันขึ้นกันหมดใช่ไหม
<laughs> แม่นบ่บ่แม่นก้อนพันบาทติ
<laughs>
<laughs> เด้อ้ายเพิ่นก็สิขึ้นขับแล้วบ่นี่
สุดยอดครับยอดสมองคนไทย
ตอนนี้ก็ตั้งใจท่าเบิ่งแรงเนาะ
แม่น
กำลังเช็คความเรียบร้อย
สงสัยกำลัง
โชคดีครับมาทันพอดีครับ
คนกำลังพร้อมเนาะ
กำลังเตรียม
แม่น
อันนี้ต้องขอบคุณน้อง เอฟ ซี นะครับที่ส่งพิกัดมาให้เพราะว่าน้องมันไปเกี่ยวข้าวครับมีคันหนึ่ง
นี่อ้ายเพิ่นก็ ขึ้นไปเลยเนาะอืมเป็นตาอยากไปนั่งข้างหน้าเลยเบิ่งอ้ายผู้
เอ้า
แม่น
อันเป็นคนขับเนาะเดี๋ยวก็นั่งข้างล่างก็ได้คอยเก็บเฟืองซะสิม่วน
เตรียมตัวบรรเลงครับนาทีที่ผมรอคอยนะครับ อ่า โอ้ทีมงานเยอะแต่
คักอีหลีเนาะ
แม่น เฟืองก็เป็นแบบนี้เลยเนาะ
แม่นตาอยากขึ้นไปนั่งเล่นเด้ <laughs> มื้อนี้ก็อากาศก็อยากเย็นนะ
แม่น
พี เอฟ ซี มื้อวานนี้ร้อนเนาะอากาศ
แม่น
มื้อนี้หั้นเย็นเปลี่ยนมื้อร้อนมื้อเย็นอยู่เนาะ
ระบบแอร์ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ก็เป็นพัดลมแล้วก็
อ๋อคักอีหลีเนาะ พี เอฟ ซี รถก็ออกแล้ว
อืม คักแรงอีหลีเก็บแบบเก็บไปเลยเนาะ
แม่นเก็บได้หลายอีหลีเนาะ
อะเฟืองนี่เขาเฮ็ดได้เนาะ
จักว่าโตซุมเราเห็นรถแบบรถเกี่ยวข้าวเขาแม่นบ่
ผมมาดูว่าฟางมัน
แล้วปั่นข้าวออกเลยหั้นเดะ
ก้อนฟางมันจะขึ้นไปข้างบน
อืม คักแรงอีหลีแบบดูดไปเลยเนาะ
มันไหลขึ้นนะครับมันใช้แรงดัน
แม่น
ฟางต่อฟางครับก้อนต่อก้อน
อยากเห็นก้อนเฟืองเดะเนาะ สิใหญ่ส่ำใดเนาะ
แน่นอนมาก
คักอีหลีเนาะ
น่าสิราคาแพงเนาะเพราะว่า
น้องวาดบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ไม่ธรรมดา
แม่นเนาะแถวบ้านเราก็บ่ได้เคยเห็นเนาะ
เนาะรถ แม่นบ่มี
เฟืองมันออกทางใดเดะเนาะ
ตีนรถก็คือคักอีหลีเนาะแบบ
แม่น คือตีรถจกเลย
แม่น ตีนรถถังรถจกเนาะ
อ่ะขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาหนึ่งก้อนแล้ว
อ๋อ เป็นก้อนใหญ่เลยเนาะ
อ๋อ
พี เอฟซี
อู้ยาวเรื่องเลย
อ่า ลงนี่เลย
ป๊า คือสิแน่นเนาะ
อืม เนี่ยเพิ่นก็ดึง โอ้น่าสิหนักเนาะ
เอ้าฟางเริ่มขึ้นเยอะแล้วครับตอนนี้
ป๊าก็ได้หลายเติบเลยเนาะ พี เอฟ ซี
ก็เชือกเส้นไหนขาดแตกหรือว่าไม่แน่นโยนทิ้งครับ
แบบเฟืองอันนี้ก็เป็นหอมเป็นหอมเลยเนาะ
แม่น
แล้วก็มาอัดมัดใหม่
เฮ็ดแบบคือคักเนาะ หรือว่าไปโรย โรยใส่น้ำหนัก ย้านบ่แม่นนะ
เออ ซุมเราเฮ็ดคลิปของใดนี่แบบคลิปเกี่ยวข้าวหั้นเดะเนาะน้องฝน
ก็น่าจะเช็คใหม่ครับ เหมือนว่า ก้อนไม่แน่นนะ
แล้วแบบปั่นข้าวออกมาทางหลังแล้วมันสิพุ่งออกมา
อืม อ๋อ แล้วแล้วก็เป็นเฟืองหมดนี้เลยเนาะ
แต่ก็สังเกตดีๆว่า
แม่นแล้วก็รถ เก็บเฟืองก็สินำหลังเอาเนาะ
บริเวณตัวเครื่องยนต์
นำหลังเก็บเอา
เครื่องยนต์หรือว่า เอ่อหม้อน้ำหม้อออยครับ
คักแรงอีหลีนะ พี เอฟ ซี
แม่น
ไม่มีเรื่องพวกฟางพวกฝุ่นพวกเศษละอองครับ เข้าไปรบกวน ก็เป็นข้อดีครับ ไอเดียดีมากครับ แล้วก็สาเหตุนะครับ ตูดไม่ย้อยครับ น้ำหนักมันจะถ่ายกำลังมาได้หมด ก็คือ
อืม คักแรงอีหลีเนาะ แม่น ไปก็ไปอย่างสบายไปเลยเนาะ
สะดวกสบายครับ ตู้แอร์สไลด์ได้ครับ สไลด์ออกข้าง จะอยู่ข้างอยู่กลางได้หมด
สงสัยมื้อนี้ตอนแลงนี้อากาศน่าสิหนาวเนาะ
แม่น แต่ตอนนี้ก็เย็นเย็นแล้วเนาะ
แม่น
ดูครับ เอ่อ มุมมองครับ ดึงโซ่ครับดึง
สงสัยพวกพี่แปลงรถบ่จักเนาะ เห็นรถบ่ไป
ดึงเฟืองบ่จัก
เป็นเหมือนกัน ละอองติดเหมือนกันครับ
รถนี่ก็ใหญ่เติบเนาะเบิ่งกองเฟืองแบบ
ขนาดนี้มันยังมีเลยครับ มันยังมีบ้าง
เป็นมัดเป็นมัดอยู่ แต่เก่าน้องว่าคิดว่าแบบเอาเชือกฟางมาแล้วก็มัดมัดก่อเอาเนาะ
อ้าวเขาดูด
แม่น แล้วมันก็คิดคือน้องวาดเนาะ
ถ้า
แม่น
แต่แบบว่ามีรถเลยเนาะคักแรงอีหลี
ไปเป่า ไม่ถ้าเป่าน่าจะดีกว่าไหมครับ
แต่แถวบ้านพวกน้องบ่เคยเห็นเนาะรถแบบ
อันนี้
แม่น
นี้เนาะ
เป็นพัดลมดูดครับ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
แม่น
น่าสิบ่มีเนาะคันมีก็แบบบ่หลาย
แต่เขาเป็นมุ้งลวดนะครับ
เห็นแต่ละเทื่อแบบ
ก็สังเกตที่เครื่อง
ตามบางคนที่อยากได้เฟืองก็ขี่รถไปหาเลาะซื้อเฟืองเนาะ แล้วก็เอาขึ้นรถใหญ่แล้วก็ไปโรงงานเลย แต่เฟืองน้องว่าแต่ละปีนี่เอาให้พ่อเฒ่าทุกปีเนาะเพราะว่าพ่อเฒ่าข้างนาก็เฮ็ดฟาร์มเห็ด
ไม่ค่อยมีฟางเท่าไหร่ ถังน้ำมัน
เฟืองอยู่นาน้องฝนเนาะ เอาเมี้ยนบ่หรือให้คน
จัก เด็กก็บ่รู้คือกันเนาะ น้องฝนก็บ่ได้ไปนาเนาะ ค่ะแต่แบบ อั่น เกี่ยวข้าวแล้วก็บ่ได้ออกนาเลย เพราะว่าบ่ว่างเนาะ บ่มีเวลาออกไปก็เลยบ่ได้ออก
สุดยอดครับ
ไร่นานี่ก็กว้างเติบเนาะ
เอ่อ
แม่น
เรื่องการเลี้ยงปากเลี้ยงอะไรครับ เขาจะยกขึ้นทั้งหมดครับ ก็คือใช้กระบอกสองตัวใหญ่เลยครับ ยกปากขึ้นเลี้ยงเห็นไหมครับ มันจะได้หมดครับ
<laughs> ลมก็แรง
ลมแรงอีหลีเนาะ พี เอฟ ซี ตากเครื่องไว้ปานนี้ตกเบิดแล้วบ่จัก
<laughs>
ตอนนี้คนงานก็สบายครับ นี่ไม่ได้อนาคตนี่น่าจะเป็นร่มครับร่มอยู่สูงเลย แต่มันก็น่าจะ เอ่อเก็บลำบากครับ
ก็คักแรงเนาะรถน่ะ พี เอฟซี
แม่น
เขาจะล้วงขึ้นมาเลยครับ
อ้ายเพิ่นก็ขี่ไปตลอดเลย
จะล้วงขึ้นมาเรียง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 เลย
แบบ เฟืองที่กองเมี้ยนก็เป็นห้องไปเลยเนาะ
แม่น อยากลองขับเบิ่งเนาะคือสิม่วน <laughs> แต่ขับบ่ได้ดอก
ขับบ่เป็นเนาะ
แม่น
จักแบบอันใดถอยหลัง จักแบบอันใดไปหน้า
แม่น ไปก็บ่ได้ย้านลง สาดจวดกลางไร่นาเลย
แม่น
ขนาดรถจักรอัน <laughs>
รถจักรก็ยังสิเอาบ่ไหวเลยเนาะ บ่ พี่ก็แบบขี่ไปฮอดสุดคันแล้วก็เลี้ยวคือเก่าเนาะ
ถามว่าตัวกว้างไปไหมก็อาจจะกว้างกว่าเดิมหน่อย
อืมแต่อยากได้นะ พี เอฟ ซี เฟืองแบบ
แต่เทรลเลอร์ที่เขาเขียนมาก็เป็นหกล้อนะครับ เป็นเทรลเลอร์หกล้อครับ ไม่ใช่สิบล้อด้วยซ้ำ
แต่ส่วนหลายแถวบ้านพวกน้องก็บางร้านก็เอา เขาสิเอาออกมาเป็นโต๊ะเป็นตั่งเนาะ แบบมื้อเคาต์ดาวน์ มานั่ง เอามาให้ลูกค้านั่ง
เร็วเหมือนกันนะครับ
ได้หลายเติบแล้วเนาะเฟืองเนาะ
แม่น
ตัวไหนเชือกไม่มัดก็ทิ้งครับโยนทิ้ง แต่เขาเก็บเก็บเชือกนะครับ เดี๋ยวเอ่อเมื่อเต็มเดี๋ยวเราจะพามาดูตอนตอนที่เขาเทฟางนะครับเขาจะทำฟางให้ดูครับ
คักแรงอีหลีเนาะ
เดี๋ยว
รถแต่ละแบบเนาะ
ก็ใส่ได้ราวๆร้อยที่เขาว่าร้อยกว่าก้อนร้อยห้าสิบแล้ว
เป็นหอมเป็นหอมเนาะเฟืองค่ะ
ประมาณร้อยห้าสิบก้อน ซึ่ง
แม่น
ซึ่งที่เคยเห็นก็ประมาณเออแบบกลางปีกข้างแล้วหลังน่าจะราวๆประมาณห้าห้าสิบก้อนหรือประมาณประมาณนี้แหละครับ แต่ตัวนี้น่าจะได้ราวๆสามเท่าตัว ก็เป็นอีกหนึ่งสมองไอเดียคนไทยนะครับ เดี๋ยวตอนเต็มแล้วเราจะพาดูตอนที่เขาดัม
อ้ายก็เอี้ยวไปเอี้ยวมาหลายรอบอยู่เนาะ พี เอฟ ซี สิเบิดแล้วบ่น้อเฟืองเนาะ
ก็น่าสิอยู่เบิดแหล้วเนาะ
ไร่นาก็กว้างใหญ่แรงอีหลีเนาะ
แต่ก็น่าจะอีกนานนะครับกว่าจะได้ร้อยห้าสิบก้อน มันดูตลกมากเลยครับ แต่โคตรล้ำนะครับ
เฟืองก็เป็นกองใหญ่กองใหญ่ขึ้นเนาะ พี เอฟ ซี
เขาจะเลี้ยงปากขึ้นเลย มันจะยกขึ้นทั้งหมดครับ แล้วก็มุมมองง่ายครับ
อ้ายยกรถเอี้ยวบ่
ก้มมองข้างล่างมองข้างๆมองข้างหน้า ตู้ก็สไลด์ได้หมดครับ เอ่อปรับมุมมองได้หมด
แต่อยากไปนั่งข้างหลังหั้นเนาะ <laughs> คือสิคัก
แม่น
เดี๋ยวจะพามาดูตอนที่ดำนะครับ ต้องใช้เวลาอีกน่าจะนานพอสมควรครับ โทรศัพท์ก็ถ่ายตากแดดมากไม่ค่อยได้ครับ ร้อนแล้วก็ตัดครับ
อืม คักอีหลีเนาะทางหน้ารถปั่
ไปเลย แม่น
เจียว
ชอบตั้งแต่การทดบินครับ
แบบ ดูดๆแล้วปั่นขึ้นเลย
จุดเริ่มต้นก็ใช้ปั๊มไฮดรอลิกครับ เป็นมอเตอร์เล็กๆเองครับ
อืมแต่อยากได้เนาะ พี เอฟ ซี
แม่น
เล็กขับใหญ่ครับ ก็เบาแน่นอนครับ อัตราการทดรอบ เดี๋ยวมารอดูตอนดำครับ
เอ้ยคลิปก็เลยจบลงไปแล้วเนาะ พี เอฟ ซี คลิปของเราที่อันเรียกไปก็เลยจบไปแล้วเนาะก็แบบอืมอยากถึงแฮงแม่นบ่เนาะ
ตื่นเต้นแรง
แบบว่าเกิดมาก็หาก็สิเคยเห็นเนาะว่าทั้งสิ่งที่เห็นนะ
ก็รู้สึกว่ารถเก็บเฟืองนี่ก็คักแรงเนาะ พี เอฟ ซี ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
แม่น แม่นเนาะฝนก็ตื่นเต้นเนาะเราก็สิเคยเห็นก็คักแรงอีหลีเนาะแบบแถวบ้านซุมพวกน้องก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะรถแบบนี้เนาะ
บ่มีเนาะ เผลอเผลอบ่มีอีกซ้ำเนาะบ่เคยเห็น
แม่นเนาะ เห็นแบบนี้ก็แบบบ้าแบบเป็นบุญตาของพวกน้องแรงอีหลีเนาะที่ได้มาเห็นนี่ก็คักแรงอีหลี
แม่น ก็มานั่งเบิ่งก็รู้สึกว่าคักเนาะ มานั่งเบิ่งก็
แม่น แม่นมันคักแรงอีหลีเนาะ
แม่น
ก้อนเฟืองก็เป็นก้อนแน่นแรงอีหลีคัก
ไร่นาก็แบบเป็นไร่ใหญ่ รถเก็บเฟืองก็
แม่น
โอ้ใหญ่แรง
ขี่ได้ตามสบายเนาะ
แม่น
คัก
ต่อไปพวกน้องก็สิขอจบคลิปเนาะ ก็สิให้น้องน้ำฝนจบคลิปเลย
โดยมาฮอดนี้พวกน้องก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้น้องน้ำฝนก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ที่เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำฝนน้องวายคลิปต่อไป มาฮอดนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดี
บ๊าย
บ๊ายบาย